สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจอกับโบอีกแล้วนะคะ กับรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมคอนโดมิเนียมนะคะ ที่ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราดีคอนโดรามอินทราค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่ท่าแร้งบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่นะคะ ก็สามารถมาชมกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแบบจัดเต็ม แต่ก่อนอื่นนะคะ บรรยากาศที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ เพราะว่าเราอยู่บริเวณสระว่ายน้ำที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ และก็ยังมีซาวน่าอีกด้วยค่ะ พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กล้อง ซี ซี ที วี ตลอดทุกจุดนะคะ และที่สำคัญค่ะ เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่บนถนนรามอินทราและก็มีห้างสรรพสินค้านะคะ ทั้ง Tesco Lotus Big C เซ็นทรัลรามอินทราและ แฟชั้น ไอร์แลนด์ค่ะ ส่วนบนห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมด้านบนเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่บริเวณด้านหน้าห้องแล้วนะคะ กับห้องเลขที่ เจ็ดเจ็ดเก้าทับหกศูนย์ ค่ะ อยู่ชั้น สาม ตึกดีนะคะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันดีกว่าค่ะ และโบก็เดินเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ในห้องนี้ค่ะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง ตารางเมตรค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ ให้คุณสามารถรับลมธรรมชาติได้ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ built-in ภายในห้องนะคะ เรามีให้อย่างครบครันค่ะ ทั้งผ้าม่าน เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โซฟา โต๊ะวางทีวี และโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ และมีการแยกส่วนนะคะ กับการใช้งานในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ เราก็จะมีซิงค์นะคะ หรือว่าอ่างล้างจานพร้อมกับตู้เก็บของให้คุณอยู่ในบริเวณด้านนอก ซึ่งมีประตูสไลด์แยกส่วนให้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็มีการแยกส่วนนะคะ ในห้องน้ำในส่วนของแห้งและเปียกให้คุณใช้งานได้อย่างง่ายอีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง D Condo รามอินทรา เริ่มต้นที่ถนนพหลโยธินไปทางวงเวียนหลักสี่ เลี้ยวขวาไปทางถนนรามอินทรา ขับตรงไปประมาณ สี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอนโดมิเนียมที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของเราได้เลยค่ะ กับทาง J Asset Management นะคะ หรือว่า YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้ทุกท่านได้เลือกอีกมากมาย และก็มีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับ อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ